วัสดีครับเพื่อนๆครับ ไม้ด่างสร้างรอยยิ้มนะเพื่อนนะ วันนี้เอามาดูในภาพรวมสักนิดนึงพอสังเกต บ้านเรามีด่างอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะเพื่อนนะถุงเงินถุงทองนะ ถุงเงินถุงทองอันนี้เหลืองอันดามันอาจจะเหลืองน้อยหน่อยนะเพื่อนนะบอนกระดาษด่างขาว ลายสเตียลายหินอ่อนนะเพื่อนนะ นี่ก็จะมีต้นเล็กไซส์เล็กไซส์ใหญ่มี บอนกระดาษด่างนะมีหลายไซส์ หลายแบบเล็กใหญ่มีหมดครับสูง2 เมตรยังมีเลยนะ ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็เราก็ปลูกไว้นี่ฝนมันตกมามันก็ไม่ตายนะเพื่อนนะ เราก็เลี้ยงมีไม้ด่างนะกล้วยก็มีกล้วยแดง นะ เห็นไหมครับ เราเลี้ยงไม่ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะเพื่อนไม่มีปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติใช้ปุ๋ยคอก ใช้ใบก้ามปู นะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ใช้กากมะพร้าวใช้หญ้าหมัก หญ้าที่ตัดที่บ้านเนี่ย นะไม่เอาทิ้งนะไม่ทิ้งนะเพื่อนนะเราก็จะเอามาหมักไว้สักประมาณ 2-3 เดือนนะ เราคลุกใส่ดินนะมันแห้งแล้วก็คลุกใส่ดินแล้วก็ อบไว้สักหน่อยนะ อบไว้สักหน่อยมันก็จะ เป็นปุ๋ยทันทีเลยนะเพื่อนนะ นี่เห็นไหมครับ ไม้ด่างทั้งนั้นเลยนะที่บ้านเลี้ยงแต่ไม้ด่างนะเพื่อนนะ ถ้าไม่ด่างจะไม่ค่อยเลี้ยงนะก็จะเอาทิ้งไป นะกล้วยด่างนะ กล้วยด่าง กล้วยด่างก็มีหลายพันนะ ไม้ด่าง กระดาษด่างหูช้างด่างเหลืองด่างขาวนะ นี่เหลืองทั้งต้นเลย นะต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดนะเพื่อนนะ บอนหูช้างบอนกระดาษที่สูงเกือบ2 เมตรก็มีนะเพื่อน นี่ไม้ด่างไม้ เราก็ปลูกไว้อย่างเงี้ยสักหน่อยมันก็โตนะ มันได้ น้ำได้ ฝนมันก็โตนะครับเห็นไหมครับก็ทำไว้เฉย ทำไว้ช้างด่างเหลืองทำไว้มันก็ออกเห็นไหมต้นในๆลึกๆก็มีหูช้างด่างเหลือง ต้นเล็กๆก็มีหูช้างด่างขาวก็มี ไหนนะช้างด่างขาว บอนส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยสนใจที่จะ ดูแลมันเท่าไหร่นะบอนสีนะไม่ค่อยสนใจ แต่พอดีมันมีลูกออกมาเลี้ยง นะลูกซื้อมาเลี้ยงก็เลย มันก็มีให้เห็นบ้าง มันก็จะอยู่ทุกที่แหละเพื่อนเห็นไหม เห็นไหม หูช้างด่างขาวก็มีนะเพื่อน ออดิฟอันดามันออดิฟบากิว ออดิฟสามสีมีหมดแหละ อันนี้แบบอัดๆนะเพื่อนนะอัดๆอยู่นะ ไม่ได้ ให้มันต้อง มาใส่กระถางโดดเด่นอะไรมากมายนักเราก็เลี้ยงไว้ นะที่บ้านนะครับ แม่ลูกมันเห็นไหมครับมันก็ออกมาเป็นแม่ สูงเยอะสูงเป็นเมตร2 เมตรเลยนะ นี่บนกระดาษดำ บนกระดาษดำนะแต่ไม่ด่าง แต่ที่เขาขายมาเขาว่าด่างเหลืองไม่ด่าง อันนี้ก็ออดิฟนะบากิว ออดิฟสามสีออดิฟบากิวแล้วแต่เขาจะเรียกนะ แล้วแต่จะเรียกนี่ออดิฟบากิวนะครับ มีหลายต้นนะ เห็นไหมครับ เนี่ย บนกระดาษเห็นไหม เล็กก็ใส่ไว้มันก็เกิดครับแม่ นี่เยอะเลย นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆเห็นแค่เป็นตัวอย่าง แค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า <laughs> มีหลานๆโทรมาแล้วนะครับ สงสัยจะให้ไปรับที่โรงเรียน นะก็ถ่ายให้มันครบ5 นาทีก็แล้วกัน ดูอีกสักรอบหนึ่ง นะดูอีกสักรอบหนึ่ง นะครับให้มันครบ5 นาที นะเนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้ เหลืองล้วนเลยนะนี่เห็นไหม ประกายดาวเพื่อนนะประกายดาวนะ เนี่ยประกายดาวจันทร์ประกายดาว ชมพู จันทร์ประกายดาวชมพูนะครับ ช้างเหลือง ช้างขาวขายไปเกือบหมดแล้วนะเพื่อนนะช้างขาวขายดี นะแล้วก็ไอ้เนี่ย ไอ้ จันทร์ไอ้เสน่ห์จันทร์เนี่ยก็ขายดีนะเพื่อนนะ ขายดีเนี่ย ขายดีคือ <laughs> เพาะมาไม่พอเลยเพื่อน มีแม่อยู่4 5 6แม่ไม่พอเลยนะเพื่อนบางทีก็แม่เขาก็ซื้อไป ซื้อทั้งแม่ซื้อทั้งลูกนะไม่เป็นไร เราก็ไม่มีเราก็ทำใหม่ได้นะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชม